ไหลทุกดอกก็ยังดีครับไหลทุกดอกก็ยังดี2วายสวยครับดอกนี้เต็มระบบครับ30,000 30,000เพื่อนๆ 30,300ครับโอ้โหลงมาดอกนี้รู้เรื่องเลยครับเพื่อนๆครับ3405
คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพหรือเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เรามาพบกันกับเกม มาจองเวฮะหรือว่ามาจองหนึ่งนั่นเองวันนี้เดี๋ยวมาลองเล่นเกมมาจองหนึ่งกันดีกว่านะครับเพื่อนๆครับวันนี้พาทุนมาไม่เยอะเลยนะ พาทุนมาหลักร้อยนะฮะพาทุนมา129 บาทเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า
看到你的牌了哦。
ขอเล่น bet 2 บาทแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับไปดู bet 2 บาทกันดีกว่าขอกดมือดูไปเรื่อยๆว่าเกมมาดีหรือเปล่า โอ้โหฟรีมาเลยนะเกือบได้เลยนะมา2ตัว ถือว่ามาเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ แต่เสียดายนะครับกด bet 2 บาทนะได้0 สตางค์0 สตางค์โอ้มาดีครับดอกนี้12 บาทเลยดิโอ้โหจัดไปครับอีก36นั่นไง มาจองหนึ่งครับโอ้โห มาจองหนึ่งครับทำเรื่องครับเหมือนมาดีเลยนะเพื่อนๆ bet 2 บาทเท่านั้น48 บาทเลยครับเดี๋ยวขอเปลี่ยน bet ด่วนเลย ขอเล่น bet 3 บาทไปขอเพิ่ม bet แล้วกันครับตอนนี้มีทุนมาอยู่ ก่อนอื่นนะครับบางไม่แนะนำนะเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีนะครับห้ามทำตามโดยเด็ดขาด แต่ถ้าเกิดใครสนใจนะอยากลองเล่นดูนะครับลองคลิกลิงก์ใต้คลิปเป็นเข้ามาดูได้เพื่อนๆตอนนี้มาดูมาจอง bet 3 บาทกันดีกว่า ใช้ได้นะพอ bet 2เลยนะครับ นั่นไงโอ้โห60เลยครับได้ตัวแพงมาโอ้โห ดอกนี้เงินรางวัลเท่าไหร่เพื่อน84 บาทครับเพื่อนครับโอ้โห ถือว่ามาดีนะขอเปลี่ยน bet อีกแล้วไป bet 5 บาทแล้วกัน2 บาทมาดีครับ bet 3 บาทมาดีครับมาดู bet 5 บาทกันดีกว่า โอ้ได้คูณ2ด้วยครับรอบนี้คูณ3ด้วยว่าโอ้จัดไปครับคูณ3มาดิคูณ5ไหมวายเกิดด้วยนั่นไง นั่นไงได้คูณ5มาด้วยครับโอ้โหแล้วก็ย้ำคูณ5ไป600 bet นี้โอ้โหรู้เรื่องครับ bet 5 บาทนั่นไง โอ้โหย้ำคูณ5ไปนะ bet 600เมื่อกี้ไม่ใช่ bet 600ดิ bet 5 บาทนะครับ651 บาท โอ้ย เอาไงต่อไป bet 10 บาทดีกว่าครับ auto ไป10หมุนรอบนี้ขอเปิด auto รอบนี้ขอเปิด auto ไปเดี๋ยว อย่านิ่งสวยครับมาอยู่คูณ2ต้องมาดิ2 วายแบบนี้สวยครับ58 บาทนั่นไงคูณ3ไหม ลุ้นนะโอ้โหได้คูณ3จนได้ คูณ5ไปครับแล้วก็ย้ำหรือเปล่าย้ำ5ไปอีกแล้วครับโอ้โหไหลเดือดนะ มาจองหนึ่งนะครับแนะนำเลยนะฮะลองคลิกเข้าไปดูนะบังไล่ bet นะครับ bet เท่าไหร่ก็ลงมาให้ทุกดอกเลย272ไปดินั่นไง bet 10 บาทก็เล่นได้นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวบางขอไล่ bet ไปเรื่อยๆเลยนะครับลองไล่ bet ให้ดูนะครับ bet ไหนมา bet ไหนไม่มาเดี๋ยวไปดูนะครับตอนนี้ bet 10 บาทนะ ลงมาให้ดอกเดียว200 บาทเท่านั้นเอ้ย อย่าบอกว่า bet 10ลงฟรีให้เลยนะโอ้โหหยุดแน่นอนครับโอ้โห นี่ไงสิ่งที่รอมาแล้ว scatter ฮะได้การหมุนฟรีมาแล้วครับลงให้ที่ bet 10 บาทครับ นั่นไง แจ่มบะ โอ้โหได้การหมุนฟรี12 รอบเดี๋ยวมาดูกันว่า bet 10 บาทนะลงฟรีมาให้มาเท่าไหร่ ดอกแรกโอ้โหว้าวเลยฮะดอกที่2โอ้โหหมุนฟรีไปแล้วดอกที่3ให้อยู่ครับ6 บาทคูณ4ไหมคูณ4จัดไปครับคูณ6หน่อย นั่นไงคูณ6แล้วเพื่อนๆครับคูณ10แน่นอนวายเกิดจัดไปครับคูณ10โอ้โหได้ย้ำคูณ10ไปอีกแล้วได้ถึงคูณ10ไปแล้วนั่นไงย้ำอีกแล้วครับ โอ้โหไม้นี้โคตรเดือดเลยครับเพื่อนๆสุดจัดเลยครับโอ้โห bet 10 บาทนะครับตอนนี้ลงมาให้ถึงพันเลยนะ 1,532 บาท นั่นไง เจ็ม โอ้โหไม้เดียวนะ ไม้เดียวมาเป็นพันเลยครับ โอ้โหแล้วก็ยังไหลอยู่วายเกิดด้วยมีคูณ6ไหมโอ้โหไม่ไปให้นะครับตัวนี้ ขอตัวคูณนั่นไงขอคูณ2คูณ4จัดไปครับสวยดอกนี้คูณ4คูณ6หรือเปล่าวายเกิดแล้วจัดไปฮะได้คูณ6มาอีกแล้วคูณ10มาดิโอ้โหเสียดายเพื่อนๆนะไม่ถึงได้คูณ10นะครับ โอ้โหแล้วแต่ว่าลงมาทุกดอกเลยนะ ลงมาดีมากนะครับลงฟรีรอบนี้2วายอีกแล้วไปดินั่นไง สวย960เลยอ่ะนั่นไง3คูณ10ไปดิ ย้ำไปด้วยโอ้โห ไม้นี้ถือว่าเดือดจัดเลยเพื่อนๆครับเดือดนะฮะ1,360 บาทนะฮะกลับมาจอง โอ้โห จ่ายดีจัดครับลงฟรี bet นี้นะจ่ายมาดีด้วยนะเพื่อนๆครับตอนนี้ได้มาอยู่ 3,000 กว่าบาทเลยนะ โอ้โหแต่ว่าช่วงท้ายนะครับช่วงท้ายไม่ลงให้เลยนะ 3,064 บาท รับรางวัลไปก่อน โอ้ bet 10 บาทนะครับจ่ายมา 3,000 บาทแล้ว วายสวยดอกนี้ไปดิ เอาไงกันต่อดีครับเอาไงกันต่อดี bet 10 บาทมาดีมากเลยนะ bet 10 บาทนะฮะ เอาไงกันต่อดีอะขอเปลี่ยน bet เลยละกัน bet 20ไปดู bet 20กันบ้างครับขอปิดโบรอบนี้ เปิดโบดิไม่ใช่ปิดโบเปิดโบดีกว่าครับรอบนี้ ลองดู bet 20เปิดโบไป auto ไป30หมุน ลุ้นหน่อย ตอนนี้ครับมีทุนแล้วครับลองดู bet 20กันบ้าง ลงมาเรื่อยๆก็ยังดี ถือว่าเกมยังมาดีอยู่นะ ลงมาแบบนี้ก็ยังดีครับเกมยังมา สวยเดี๋ยวก็มีดอกใหญ่มาให้แน่
一点红，
นั่นไงคูณ3สวยครับดอกนี้480แล้วก็คูณ5ไปดิ400นั่นไงเกิดจนได้ครับ
五条，
bet นี้พันแตกแล้ว bet 20นั่นไงเพื่อนๆโอ้โห ได้ไปเท่าไหร่อะไม้นี้ได้ไปเยอะอยู่นะครับ 1,235 บาท โอ้โห มาจองหนึ่งนะหากใครสนใจนะครับอยากที่จะลองเล่นดูนะลองคลิกลิงก์ใต้คลิปเข้ามาดูได้นะเพื่อนๆนะ
二条，五条，
ลงมาดีมากนะไหลเกือบทุกไม้เลยนะครับสังเกตแล้วไหลมาเกือบทุกไม้จริงๆ เปิด auto ไป30หมุนโอ้โหเริ่มรัวแล้วนะ
二条，
ขอฟรีได้ไหม
月一点红，
สวยคูณ2ไม่เกิดวายเสียดายฮะ ย้ำไปดิคูณ2สวยครับดอกนี้คูณ3ต้องมาแล้ววายเกิดสวยฮะคูณ5ไหมลุ้นนะคูณ5 ดอกนี้2,420ด้วยได้ไปถึงคูณ5โอ้โห
二条，五条，
เกินปุยมุยเอาไม้นี้ไหลเดือดจัดเลย 2,616 บาทอีกแล้วนะฮะโอ้โหทำไมจ่ายดีจัดเลยนะมาจองหนึ่งนะครับ ลองดูนะลิงก์ใต้คลิปมันเข้ามาดูได้ครับแต่บางขอย้ำนะครับไม่แนะนำนะเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีนะครับห้ามทำตามนะห้ามทำตามเด็ดขาดนะครับ
五条，
เฮ้ยไหล scatter มาเลยนะ4ตัวไหล scatter มาให้แล้วนะเพื่อนๆนะโอ้โหได้การหมุนฟรี14รอบการหมุนฟรีด้วยฮะ มาดูกันดีกว่าให้เราหรือเปล่าให้มาเท่าไหร่ bet 20จะจ่ายเรามาเท่าไหร่มาลุ้นกันครับ โอ้โหแต่ว่าหมุนฟรีเยอะมากหมุนฟรีไปแล้วมาอยู่ครับดอกนี้120แล้วก็เกิดวายด้วยสวยคูณ4
二条，
640เลยนะแสดงว่าได้ตัวใหญ่มาโอ้โห ลงตัวใหญ่มาให้ด้วยนะภาษาจีนนะครับเท่าไหร่760บาท นั่นไง โอ้โหไหลฮะไหล2วายเกิดอีกแล้ววายเกิดสวยดิ วายเกิดดีมากเลยนะมาจองหนึ่งนะ คูณ10จัดไปครับได้ถึงคูณ10รอบนี้แล้วก็วายเกิดย้ำคูณ10ไปดิ480โอ้โหเกิดดีจัดเลยนะวาย2วายแล้วฮะ 1,600โอ้โหดูไม่ทันเลยเพื่อนๆไม้นี้ลงมาอย่างเดือด โอ้โหนั่นไงเพื่อนๆเท่าไหร่ฮะนี่รางวัล 2,900 กับอีก8บาท โอ้โหไม้นี้ bet 20นะครับลง free spin มาให้ตอนนี้จ่ายมาอยู่ 3,000 กว่าบาทแล้วนะ 3,600 แล้วนะเพื่อนๆยังเหลือ6รอบการหมุนฟรี ยังให้อยู่หรือเปล่าโอ้โหแต่ว่าหมุนฟรีไปรัวๆเลยตอนนี้นะ โอ้ช่วงท้ายนะครับ5หมุนนะครับโอ้มาอยู่ครับดอกนี้ไปวายเกิดหน่อยสวย 80บาทแล้วก็2วายนี้เป็นไงไม่มีตัวไปให้นะเสียดายมาก
二条，
โอ้โหไปฮะ2ไผ่หรือเปล่า2วายสวยดอกนี้ไปดีภาษาจีน720แล้วก็นั่นไง
二条，东园一点红，
ไปมาดอกนี้1,560โอ้โห เดือดเดือดฮะ ลงมาเดือดจัด 2,300 2,300 โอ้โห แล้วก็การหมุนฟรีรอบสุดท้ายโอ้โหนิ่งนะเพื่อนๆนะเสียดายครับแต่ว่าลงมาให้ดีนะตอนนี้ 6,052 บาท 6,052 บาทกับ bet 20 บาท เอาไงกันต่อดีครับ ตอนนี้บวกขึ้นมาดีมากเลยนะอยู่ 13,000 นะครับตอนนี้ยังอยู่ 13,807 บาท ขอเล่น bet 200 ได้ไหม300เอ้ยเกินปุย300เลยแล้วกันนะครับมาดูกัน auto ไป10หมุนดีกว่า ขอเล่น bet 300 auto ไป เฮ้ยมาครับ2สวยคูณ2สวยโอ้โหดอกนี้คูณ2เต็มเลยฮะ นั่นไงโอ้โหเกือบไปฮะเกือบไหลให้ต่อ มาอยู่เรื่อยๆลุ้นนะครับ bet 300นี่ลุ้นจัดเลยนะ ขอดีๆ900ครับมา โอ้โหได้มา 1,000 กว่าบาท ไหลทุกดอกก็ยังดีครับไหลทุกดอกก็ยังดี2วายสวยครับดอกนี้เต็มระบบครับ30,000 30,000เพื่อนๆ 30,300ครับโอ้โหลงมาดอกนี้รู้เรื่องเลยครับเพื่อนๆครับ 30,450 บาท ว้าว โอ้โหมาจองหนึ่งนะจ่ายแพงมากเลยนะเพื่อนๆนะ คูณ2ไหมโอ้โหไม่มีลายให้ครับ ยังเหลือ3รอบเปิด auto ไป bet 300วายเกิดแล้วมาดิจัดไปครับ300แล้วก็โอ้โหเสียดายวายไม่เกิดไม่มีตัวไปให้ด้วย มาอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็โอ้โหเสียดายไม่มีตัวไปให้นะไม่ไหล ไหลต่อคูณ2วายต้องเกิดสักตัวดิ โอ้โห โอเคครับพอเท่านี้ดีกว่า เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะครับหากถูกใจคลิปนี้นะอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่ง ให้กับช่องบังวินพาปั่นกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะฮะเพื่อนๆครับสวัสดีสวีดัสฮะ